เดินอยู่ในเกมใส่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดนะวันนี้คอแห้งแดกน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีผมหลงทางเดินเข้าโรบินอ่ะบางอยู่ไหนผมจะซื้อโรตีอ่ะเอาเงินไทยไปเล่นเงินรูปีโอ้ยใครก็ได้ช่วยทีสาวๆผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟงบุกเข้าสวนผักและขโมยฟักแฟงอ่ะอยู่บนสเล้งฟิลไล่กับมัดแตงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้มันคับแคง
เออบางบางบางซื้อถั่วได้ยี่สิบอร่อยแต่ยังไม่ครับโอ้ขอตังค์ให้สี่สิบ
เอ้ยนี่เลยจะถุงเล็กไม่มีขายหรอกราคาแค่ยี่สิบนี่ถุงแค่แบบจุใจไปเลยนุ่มบุกสี่สิบ
ทางโอ้เขาถึงแยกนะบางแบบหยิบถั่วผสมเนื้อ
เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่บางมาไกลตั้งแต่ขึ้นบอกจะลงเรือ
ก็ได้มาแต่ขออร่อยไม่เค็มมาขอเค็มเกลือ
ไหนเจออย่ากวนตีนมาแต่อีนี่ฟาดด้วยซากกระเบือ
ซิงมาสปอร์ตและกูอยากตีนผีนี่กูมาแบบ bad boy เห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมค่าเราเอาไว้น้องนับเงินขับรถชงเสาพังยับยิงสาวสาวเรียกร้องก็ไปหาสักครึ่งสิไม่ตัดจะเอาไปซักมึง
เองชายขี้เกียจจำนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายอย่าฟิลโรนัลโดแต่ลูกบอลเขาตะข่ายตอนเป็นหนี้ก้อนโตแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ มาปะเนี่ยมาปะเนี่ย มาเปล่า ไม่เมาไม่เมามีบ่ไอ้ไม่มี ไม่ เดินอยู่ในเกมแต่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดนะวันนี้คอแห้งแดกน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปองบอกสตังค์ไม่มีอ่ะไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยที นี่หน้าปากซอยนี่ตำรวจชุ่ม เฮ้ยไม่ได้